Two Minutes with Im Education วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Epsom Girls Grammar School โรงเรียนมัธยมหญิงล้วนของประเทศนิวซีแลนด์ พร้อมกับคำตอบที่ว่าทำไมเราควรเลือกโรงเรียนหญิงล้วนให้กับลูกสาว อ้างอิงจากข้อสังเกตจากดรลิซ่าดามัว นักจิตวิทยาชาวอเมริกันนะคะ เธอได้กล่าวไว้ว่าเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเนี่ยมีลักษณะการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เด็กผู้หญิงเนี่ยจะชอบเข้ากลุ่มเล็กๆ เพื่อแชร์เรื่องราวส่วนตัว แล้วก็คอย support กันและกัน มากกว่าจะแข่งขันกันเหมือนสังคมเด็กๆผู้ชาย ขณะที่งานวิจัยในปี สองพันสิบแปด ของดรนิโคลอาชาร์พบว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกมั่นใจเมื่อได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่มีเพศเดียวกัน โดยไม่ต้องคอยระมัดระวังตัวกับเพื่อนต่างเพศ และทำให้สามารถโฟกัสกับการเรียนได้อย่างเต็มที่ โดยทั้งสองทฤษฎีเนี่ยนะคะ สอดคล้องกับสถิติที่ระบุไว้ว่าโรงเรียนหญิงล้วนในประเทศนิวซีแลนด์มีคะแนนสูงกว่าในด้าน สเต็ม และสาวๆเนี่ยเลือกเรียนสาขาวิศวะมากกว่าถึง สาม เท่าเมื่อเทียบกับนักเรียนหญิงจากโรงเรียนสหศึกษา ด้วยเหตุนี้เองนะคะ โรงเรียนหญิงล้วนก็เลยกลายเป็นเหมือน safe zone ของเด็กผู้หญิงไปเลยก็ว่าได้ และโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังอย่าง Epsom Girls Grammar School เนี่ยก็สามารถพิสูจน์ความจริงทั้งหมดที่กล่าวมาได้ Epsom Girls Grammar School เป็นโรงเรียนรัฐบาลหญิงล้วน ตั้งอยู่ที่เมือง Auckland ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ เปิดรับนักเรียนตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งนับมาก็เกินร้อยปีแล้ว โดยที่นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนหญิงล้วนประจำเมือง Auckland เลยก็ว่าได้ ผลสอบ เอ็น ซี อี เอ หรือการสอบประจำปีของนักเรียนมัธยมปลายนิวซีแลนด์ Epsom Girls ก็กวาดคะแนนไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ในทุกระดับ ตั้งแต่ เอ็น ซี อี เอ Level หนึ่ง สอง สาม และติดอันดับ top ยี่สิบ ของประเทศอีกด้วย ดังนั้นไม่ต้องสืบก็รู้เลยว่านักเรียนแพทย์นิวซีแลนด์เนี่ยต้องมีศิษย์เก่า Epsom Girls อยู่ในนั้นแน่นอน Epsom Girls จัดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ซึ่งมีนักเรียนประมาณ สองพัน คน โดยมีนักเรียนต่างชาติคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ และมีแผนกดูแลนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะอีกด้วย นอกจากจะเด่นด้าน สเต็ม แล้วนะคะ ด้านศิลปะ บัญชี บริหาร เศรษฐศาสตร์ เขาก็ดีไม่แพ้กันเลย ทางโรงเรียนเนี่ยมีวิชาให้เลือกเรียนมากกว่า หนึ่งร้อย วิชา ให้เลือกจุกๆกันไปเลย ในส่วนของที่พักนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกพักกับโฮมสเตย์หรือหอพักก็ได้ แต่ถ้าใครอยากอยู่หอก็ต้องรีบสมัครด่วนๆเลยค่ะ เตรียมพอร์ตให้พร้อมเพราะว่าหอเขาฮอตเวอร์แล้วก็เต็มข้ามปีกันเลยทีเดียว แล้วมาเจอกับ two minutes with Im Education ได้ในคลิปต่อไป Stay tuned!